ค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะกับกิจกรรมภายในบ้านวันนี้ถือโอกาสจะตัดแต่งกิ่งไม้ตอนเช้านิดนึงนะคะอากาศเช้าๆเย็นมากเลยนะคะค่ะก็เลยชวนคู่เหมือนมามาช่วยทำกิจกรรมตอนเช้านะคะเพราะว่าคุณครูมีเซอร์ไพรส์เด็ดกับเขานะคะยังไม่บอกค่ะว่าคุณครูจะชวนเขาไปทำอะไรนะคะค่ะ เขาหลอกคุณครูมานะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาช่วยเขาตัดแต่งกิ่งไม้หน่อยหนึ่งแล้วก็จะ ไปไหนนั้นยังไม่รู้เลยนะคะเพื่อนเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรอย่างหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้หิวมากเลยนะคะเดี๋ยวอยากจะไปทานอาหารเช้าก่อนก่อนจะเดินทางตามคุณครูกับคู่เหมือนไปด้วยนะคะไปกันเลย
มาทานอาหารเช้ากับคุณครูนะคะ ตอนนี้ทานกันแค่สองคนเองนะคะ แต่ ไม่เหลือแน่นอนเพราะว่าเป็นอาหารโปรดของ ครูทั้งคู่เลยนะคะ
ตอนนี้ก็ทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไป ทำธุระกันค่ะ ค่ะพอดี เพื่อนบอกว่าเออเมื่อวานเข้าไปนามาเข้าไปเจอน้ำท่วมนาแล้วก็ท่วมทางด้วยวันนี้เขาก็เลยบอกให้คุณครูเนี่ยไปดูน้ำกัน คุณครูก็ว่าเออสนใจอยากจะไปดูว่าน้ำท่วมนานั้นมัน มันจะขนาดไหน จะมากมายมากน้อยขนาดไหนนั้นเดี๋ยวเราไปชมกัน ด้วยกันนะคะค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนล้างชามเสร็จก่อนเดี๋ยวเราก็ ไปด้วยกันค่ะ ไปได้ไหมเอ่ย
ว้าว ว้าว ไปเถอะ อยากจะไปดูว่ามันเป็นยังไงอ่ะ ตายแล้ว น้ำท่วมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ว้าว ตายแล้ว นี่ ทางเข้า นาของคุณครูนะคะ เห็นกระท่อมไหมคะน่ะ น่ะ น้ำสูงขึ้นน่าจะเป็นเม็ดเลยนะคะ เพราะถมดินเอาไว้สูง ดูทางเข้าสิ ผักป่องมาดักหน้าเต็มเลยแล้วเราคงจะไปไม่ได้แล้วล่ะ ค่ะเพื่อนๆ เที่ยงนี้เดี๋ยวคุณครูก็คงจะต้องไปหาอะไรทาน แถวแถวร้านอาหารที่เคยไปประจำค่ะ นี่คือร้านริมคลองแถวบ้านใหม่ดอนคานะคะ เห็นอาหารไหมคะ น่าทานทุกอย่างเลยนะคะ คุณครูขอนำเสนอเมนูนี้ค่ะ รสน้ำจิ้มเด็ดมากเลยเพื่อนๆค่ะ มาทานด้วยกันเลยนะคะ
วันนี้คุณครูก็มีการมาประชุมย่อยของอสมนะคะ
ก็ประชุมเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็มีหน้าที่ตอนนี้ก็จะมารวบรวมเอกสารแล้วก็บันทึกลงในวาระประชุมค่ะ ค่ะ วาระประชุมส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเกี่ยวกับให้อสมทุกคนนะคะ เข้าไปสำรวจในชุมชนตัวเองว่า เรื่องโควิดนั่นแหละค่ะ เรื่องต่างๆนั้นเราก็ได้รับนโยบายมาจากประธานอสมนะคะ เราก็มาประชุมร่วมกันค่ะ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ กับกิจกรรมวันนี้พาคู่เหมือนมาทำงานทั้งวันเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดถูกใจกดติดตามคุณครูด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย